กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม 11 ผู้โดยสารบนเรือไททานิกในชีวิตจริงหน้าตาเป็นอย่างไร การจมของเรือไททานิกนั้นเป็นโศกนาฏกรรมและมีผู้รอดชีวิต 700 คน จากจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด 2,200 คนเท่านั้น มีภาพยนตร์มากมายเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมดังกล่าว แต่ว่าเวอร์ชั่นที่เป็นที่จดจำมากที่สุดคือไททานิกของเจมส์คาเมรอนที่สร้างเมื่อปี 1997 ภาพและการเล่าเหตุการณ์นั้นน่าทึ่งเหลือเกิน ผนวกกับเรื่องราวรักโรแมนติก และแน่นอนคาแรคเตอร์ตัวละครที่ซับซ้อนน่าสนใจ เราได้สรรหามาว่าที่จริงแล้วผู้โดยสารและลูกเรือบนไททานิกวันนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรในชีวิตจริง มาเริ่มกันที่คนแรกครับ มาการเรต บราวน์ มาการเรต บราวน์ คนที่เอาเสื้อสูทของลูกชายตัวเองให้แจ็คยืมไปใส่ตอนที่มานั่งทานมื้อเย็นกับบรรดาผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย เธอเป็นผู้โดยสารบนเรือไททานิกจริงๆ และเธอเป็นผู้ที่ชอบทำบุญ เธอเป็นคนที่สาธารณชนรู้จักกันดี และเป็นนักอนุรักษ์เพื่อสังคม เธอคิดถึงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา และเป็นคนที่ช่วยผู้โดยสารบนเรือให้ลงเรือกู้ชีพ ส่วนตัวเองก็ไม่ขอลงเรือไป หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปมีปากเสียงกับคนบังคับเรือ โดยเธอขอให้เขากลับไปยังจุดที่เรือล่ม แล้วไปช่วยผู้รอดชีวิตที่เหลือ ตอนที่เรือคาพาเทียเข้าช่วยเหลือผู้รอดชีวิต มาการเรตได้ทำรายชื่อผู้ที่รอดชีวิตไว้ แล้วก็ช่วยหาอาหารและผ้าห่มให้คนเหล่านั้น เธอได้ก่อตั้งคณะกรรมการเพื่อเรียรายเงินมารักษาเยียวยาจิตใจให้แก่ผู้รอดชีวิต และเธอได้รับรางวัลเหรียญประกาศกิตติคุณแห่งชาติด้านความกล้าหาญสำหรับการอุทิศตน และได้ชื่อว่ามอลลี่บราวน์ผู้ไม่มีวันจมและถูกลืมเลือน คนต่อมาครับกัปตันเอ็ดเวิร์ดสมิธเรือไททานิกนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมบังเหียนของเอ็ดเวิร์ดสมิธวัย 62 ปี ที่เติบโตมาในครอบครัวธรรมดา และออกจากโรงเรียนตอนอายุ 12 เพื่อเริ่มเรียนในกองหนุนกองทัพเรือ เขาเป็นกัปตันที่มากประสบการณ์ที่สุดแห่งบริษัทไวท์สตาร์ไลน์เพราะทำงานมาถึง 40 ปี และเรือไททานิกคือเรือที่เขาจะบังคับเป็นเรือลำสุดท้ายก่อนเกษียณ สมัยนั้นยังมีความเห็นที่พูดกันหนาหูว่าภูเขาน้ำแข็งนั่นไม่อันตรายขนาดนั้น และในปี 1907 อนาคตกัปตันเรือไททานิกก็ได้ประกาศกร้าวในการสัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าจะมีสภาวะใดที่จะทำให้เรือจมได้ การสร้างเรือในสมัยนั้นไปไกลเกินกว่านั้นแล้ว และก็มีความเห็นที่ถกเถียงกันมากมาย เกี่ยวกับนาทีสุดท้ายของชีวิตกัปตันคนนี้ แต่พยานบางคนได้บอกว่ากัปตันได้เสียชีวิตเยี่ยงวีรบุรุษ คนถัดมาครับโจเซฟ บรูซ อิสเมย์ โจเซฟ บรูซ อิสเมย์เป็นประธานและหัวหน้าของบริษัทไวท์สตาร์ไลน์เขาอยากแข่งกับคู่แข่งให้ได้ไม่น้อยหน้า ก็เลยสร้างเรือที่หรูหราที่สุด และสั่งให้สร้างเรือชูชีพกู้ภัยลดลงจาก 48 เหลือแค่ 16 ลำ หลังจากที่เขารอดมาจากเรือล่ม เขาก็โดนถล่มยับจากทั้งสื่ออเมริกันและอังกฤษว่าเขาทิ้งเรือและทิ้งผู้หญิงกับเด็กๆไว้ให้เผชิญชะตากรรมกันเองบนเรือที่จะล่ม และแม้ว่าการสอบสวนอย่างเป็นทางการจะพิสูจน์แล้วว่าอิสเมย์ได้ช่วยผู้โดยสารมากมาย และได้เข้าไปนั่งบนที่นั่งที่ว่างบนเรือชูชีพลำสุดท้าย แต่จนแล้วจนรอดคนก็ยังเรียกเขามาตลอดชีวิตว่าเป็นคนขี้ขลาด และภาพลักษณ์ทางลบของเขาก็ถูกตีแผ่สู่ภาพยนตร์เช่นกัน ไม่เว้นแม้แต่ในเวอร์ชั่นของเจมส์คาเมรอน เมื่อที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์ ได้ขอให้ผู้กำกับพิจารณาเสียใหม่ ก็กลับได้รับการบอกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนบท ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม และคนดูจะต้องได้เห็นเขาในคาแรคเตอร์แบบนี้ คนถัดมาครับโทมัส แอนดรู โทมัส แอนดรูเป็นผู้สร้างเรือไททานิก และเขาเป็นคนลงไปทดสอบเรือครั้งแรกว่ามันทำงานอย่างไร หลังเรือชนภูเขาน้ำแข็ง แอนดรูเป็นหนึ่งในน้อยคนที่รู้ทันทีเลยว่ายังไงเรือก็จมแน่ เขาพยายามโน้มน้าวผู้โดยสารว่าให้ลงเรือกู้ชีพ เปิดประตูห้องพักหาคน แล้วบอกให้คนใส่ชูชีพแล้วขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือ ตัวแอนดรูเองไม่รอดชีวิต และมีคนเห็นเขาแป๊บเดียวก่อนเรือจะจม เขาโยนเก้าอี้ลงไปในน้ำเพื่อหวังจะให้ผู้คนได้ใช้เกาะเป็นแพลอยตัว คนถัดมาครับวิลเลียมเมอร์ด็อก มีประสบการณ์เดินเรือมา 16 ปี และเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งของกัปตันเรือไททานิก เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่เวรในวันที่เรือจมพอดี แต่กลายเป็นว่ามีคนเห็นภูเขาน้ำแข็งก็สายเกินแก้แล้ว 37 วินาทีให้หลัง เรือก็ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งเต็มๆ ตัวละครที่ซับซ้อนและไม่ตรงกับตัวจริงในหนังเวอร์ชั่นเจมส์คาเมรอนนั้นทำให้หลานชายของเขาโกรธมาก จนทำให้บรรดาผู้สร้างต้องไปยังแผ่นดินเกิดของนักเดินเรือคนนี้ และขอขมาบรรดาญาติๆและบริจาคเงินให้องค์กรการกุศลในนามของเขาเอง ตัวละครถัดมาครับ เฟรเดริก พลีต เฟรเดริก พลีตและเพื่อนร่วมงานของเขา คือคนที่มีหน้าที่ออกไปสังเกตการดูเรือตอนดึกคืนที่เกิดโศกนาฏกรรม และเขาคือคนแรกที่สังเกตเห็นภูเขาน้ำแข็ง หลังจากนั้นเขาก็ถูกสอบปากคำโดยคณะกรรมการอเมริกันและอังกฤษ เขาบอกคณะกรรมการว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ที่สังเกตการไม่มีกล้องส่องทางไกล และถ้ามีเราก็จะเห็นภูเขาน้ำแข็งเร็วกว่าเดิมแค่นิดเดียว แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าต่อให้มีกล้องส่องทางไกล ก็คงจะไม่เห็นภูเขาน้ำแข็งทันเวลาอยู่แล้ว พลีตเองลงเรือกู้ชีพลำเดียวกันกับมอลลี่บราวน์ผู้ไม่มีวันจมและถูกลืมเลือน และเขารอดตายจากเรือไททานิก คนถัดมาครับ ชาลส์ ไลท์โทเลอร์ ชาลส์ ไลท์โทเลอร์เป็นผู้ช่วยอันดับ2ของกัปตันเรือไททานิก เมื่อเรือเริ่มจม เขาเป็นคนกระโดดออกจากเรือเอง แล้วก็ปีนขึ้นเรือกู้ชีพกับผู้ชายอีก 29 คน เขาเป็นคนสอนให้บรรดาชายเหล่านั้นคุมเรือให้สมดุลเพื่อไม่ให้เรือจม ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอเรือช่วยชีวิตลำใหญ่ให้มารับได้ บางคนก็ร่วงน้ำลงไป เพราะความเหนื่อยอ่อนและหมดแรง ไลโทเลอร์เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสในบรรดาผู้รอดชีวิตทั้งหมด และหลังจากโศกนาฏกรรม เขาก็ได้ให้คำแนะนำมากมายเรื่องความปลอดภัยของเรือ เขายืนยันว่าเรือชูชีพควรจะมีมากกว่านี้ และแนะนำด้วยว่าควรจะมีหนังสือเล่มเล็กๆ คอยสอนว่าจะใช้อย่างไร ให้ติดต่อวิทยุกับเรืออื่นๆ อย่างสม่ำเสมอ และส่งสัญญาณหากสภาวะอากาศดูเป็นอันตราย คนถัดมาครับ เจ้าสัวอาซิบันเกรซซีที่ 4 เจ้าสัวอาซิบันเกรซซีที่ 4 เป็นนักเขียน เป็นนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่น และเป็นผู้โดยสารชั้น First Class ของเรือไททานิก เมื่อตอนที่เรือชนภูเขาน้ำแข็ง เขาได้ช่วยชาลส์ไลโทเลอร์นำผู้หญิงและเด็กๆลงเรือชูชีพไป หลังจากเรือจมเขาก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยการไปเกาะเรือเล็กที่คว่ำแล้วก็กลับไปนิวยอร์กเริ่มเขียนหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์บนเรือไททานิก ซึ่งภายหลังได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลอันมีค่าสำหรับนักประวัติศาสตร์และนักวิจัยทั้งหลาย สุขภาพของเขานั้นได้รับผลกระทบจากอาการไฮโปเทอร์เมีย และหลังจากนั้น 8 เดือนเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนและโรคเบาหวาน เกรซซีนั้นหมกมุ่นคิดแต่เรื่องไททานิกจม และคำสุดท้ายของเขาคือ เราต้องพาทุกคนลงเรือเล็ก เราต้องพาทุกคนลงเรือเล็กให้หมด และคนถัดมาครับ จอห์นแจ็คฟิลิป ในวันที่เกิดโศกนาฏกรรม แจ็คฟิลิปซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โทรเลข ได้รับโทรเลขมากมายจากผู้โดยสาร เพราะว่าวิทยุเสียก่อนหน้านั้น1วัน ตัวเขาเองเหนื่อยมาก จนไม่ได้เตือนกัปตันว่าเรือใหญ่ลำอื่นเตือนมาแล้วว่ามีภูเขาน้ำแข็ง ฟิลิปไม่ได้ฟังข้อความ ซึ่งอาจจะช่วยไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมให้ครบ เพราะว่าข้อความไม่ได้รับการทำเครื่องหมายว่าสำคัญมาก พอเรือชนกัปตันก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนส่งสัญญาณ SOS และแจ็คฟิลิปก็ไม่ได้หยุดส่งเลยจนกระทั่งห้องน้ำท่วม แล้ววิทยุก็ทำงานไม่ได้อีกต่อไป เขาไม่รอดชีวิต แต่แฮโรไบรท์ที่ทำงานกับเขาจำได้ว่าเขาทึ่งมากที่ได้เห็นฟิลิปทำงานวันนั้น ในขณะที่ทุกคนสติแตกกันหมดแล้ว เขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมการทำงานในนาทีสุดท้ายของฟิลิปในวันนั้นเลย คนถัดมาครับไอดาและไอซิดอร์สเตราฉากในหนังที่คู่รักคนแก่กอดกันแน่นตอนที่เรือกำลังจมนั้นยากจะลืมเลือน และตัวละครสองคนนี้ก็มีต้นแบบมาจากคนจริงๆ นั่นก็คือไอดาและไอซิดอร์สเตราทั้งคู่รักกันเหลือเกิน และตัวไอซิดอร์เองเป็นทั้งนักธุรกิจและนักการเมือง ตอนที่เขาไม่อยู่บ้านเพราะต้องทำงาน เขาส่งจดหมายกลับบ้านหาเธอทุกวัน เจ้าหน้าที่ของเรือไททานิกเมื่อพิจารณาอายุของทั้งคู่แล้ว ก็พร้อมจะให้ทั้งคู่ลงเรือกู้ชีพได้ แต่ไอซิดอร์ปฏิเสธ เพราะเขาต้องการทำอย่างที่ผู้ชายบนเรือทำ เขาพยายามให้ภรรยาตัวเองลงเรือไป แต่เธอไม่ต้องการทิ้งสามีไว้คนเดียวบนเรือที่กำลังจม เธอบอกว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี คุณไปไหนฉันไปด้วย และก็ได้มีคนเห็นทั้งคู่ยืนกอดกันแน่นบนดาดฟ้าเรือเป็นภาพสุดท้าย และคนสุดท้ายครับวอลเลซ ฮาร์ตเล่ ฉากในหนังตอนที่แม้ว่าทุกคนจะตื่นตระหนกเพราะเรือล่ม แต่กลุ่มนักดนตรีออเคสตราก็ยังคงเล่นดนตรีให้ทุกคนฟัง เรื่องนี้ก็คืออิงมาจากเรื่องจริง เพราะว่าวอลเลซ ฮาเล่ที่เป็นหัวหน้าวงออเคสตรานั้น ได้นำนักดนตรีทั้งหลายให้ยังคงเล่นดนตรีต่อหลังเรือชนภูเขาน้ำแข็ง เพื่อดึงสติผู้โดยสารให้ใจเย็นๆไว้ พยานหลายคนบอกว่าวงออเคสตราเล่นต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเรือจม และไม่มีนักดนตรีคนไหนรอดชีวิตเลย มีการพบร่างของฮัตเล่พร้อมกับไวโอลินติดตัวอยู่ และไวโอลินนั้นมีข้อความสลักหลังไว้ว่าสำหรับวอลเลสเป็นของขวัญวันมั่นของเราจากมาเรีย และนี่คือ 11 ผู้โดยสารบนเรือไททานิกในชีวิตจริงหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ brightsidethai.com ครับ